สวัสดีครับ ผมเกียงจากสาย 4 garage นะครับ วันนี้มาพบกับ BMW 323i ครับ เป็นตัวท็อปตายกแท้ครับ เป็นเครื่อง 6 สูบเบนซินนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
First time around was a sinner, and you let me know. Second time around was a winner. Now it's raining gold. Champagne showers laced with poison. How am I the last to
ไปดู checklist ในการ restore ของเจ้า BMW E46 323ia คันนี้กันนะครับ หลังจากรับรถมาวันแรกนะครับ รถมีอาการสะดุดเวลาเร่งครับ เลยเอาเข้าไปในอู่ครับ เพื่อจิ้มคอมเช็ค ได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กลูกลอย และติวต่างๆ รอบปั๊มติ๊กครับ ของใหม่แท้จาก BMW ครับ มาต่อกันที่ชิ้นต่อไปนะครับ ถังพักฉีดน้ำฝนนะครับ อันเก่ามีสภาพกรอบแตกครับ สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยไปหาซื้อชิ้นใหม่จากเซียงกง ในสภาพที่ดีมากๆ พร้อมกับมอเตอร์ จบอยู่ที่ราคา 1,500 บาท ไม่รวมค่าแรงติดตั้งครับ หลังจากที่เราทำกระปุกฉีดน้ำฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการจิ้มคอมเพื่อตรวจเช็คระบบต่างๆของเจ้า BM E46 คันนี้ครับ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า จะได้ปรับแก้กันไปครับ ยกหอยดูช่วงล่างดูรั่วซึมเรียบร้อยครับ ระบบการขับขี่ของเจ้า BMW E46 323ia คันนี้ก็เป็นที่สมบูรณ์กันแล้วนะครับ เช็คไฟต่างๆที่สามารถโชว์ได้ที่หน้าปัดหรือจิ้มคอมก็เสร็จสมบูรณ์ไม่มีไฟอะไรตกค้างนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ภายนอกเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบครับ ในส่วนของโลโก้ BM นะครับ ทั้งหน้าและหลังมีสีซีดครับ ได้ทำการเบิกใหม่ทั้งหน้าและหลังให้เลยครับ ในส่วนของไฟทับทิม หมองขุ่น ขัดไม่ขึ้นแน่ๆ ได้ทำการเบิกใหม่ให้ทั้งสองฝั่งครับผม มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นกันทุกคันเลยครับผม ชอบชำรุดนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติ แต่ผมทำการเบิกใหม่เพื่อความสบายใจของลูกค้าเลยครับ สภาพสีนะครับ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ มีแตกกระเทาะบ้าง แต่ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับ สภาพผ่านการใช้งานมา มีของแต่งรอบคัน ในส่วนของการทำสีนะครับ เราก็ได้เลือกใช้อู่ที่มีชื่อเสียงมีมาตรฐาน ใช้สีนกแก้ว แห้งช้าในการทำครับ คืออู่ยิ่งก้าวการช่างสาย4ครับ ขั้นตอนแรกๆนะครับ ก็คือการถอดประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อตรวจดูรายละเอียดความเรียบร้อยของตัวรถครับ ว่ามีชนหนักพลิกคว่ำไหม ดูสภาพต่างๆครับ แล้วก็ลิสต์ว่าต้องทำตรงไหนบ้างครับ บอดี้ของเจ้า e46 คันนี้นะครับ เดิมๆเลยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ที่ยางอะไหล่ก็ยังสมบูรณ์ แผ่นกันความร้อนที่ท่อไอเสีย ไม่มีฉีกขาด สมบูรณ์มากครับ การทำสีของที่นี่นะครับ จะใช้เวลานานพอสมควรครับ จะไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าพอรถมาถึงปุ๊บเอาสีใหม่สาดเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นการขัดถึงเนื้อเหล็กเลยครับ เพื่อให้สีที่ได้บางสวยเนียนเหมือนรถเดิมครับ เจ้าคันนี้นะครับ ก็ได้ผ่านการสีอย่างมีมาตรฐานในห้องอบสีนะครับ เริ่มประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ หลังจากที่ผมได้เข้ามาดูประจำ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ จากคันเดิมที่มาตั้งแต่แรกนะครับ ไม่มีซุ้มล้อมาให้นะครับ ผมก็ได้ทำการเบิกมาใส่ให้เรียบร้อยครับ ทั้งซ้ายและขวา ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ทั้งสองข้างใช้งานได้สมบูรณ์แล้วครับ ได้ทำการเอาไปแก้ให้ข้างหนึ่งพับไม่ได้ อีกข้างหนึ่งไม่สามารถปรับได้ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครบถ้วนเลยครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ กรอบไฟหน้า เลนส์ไฟหน้า ได้ทำการเปลี่ยนอันใหม่ ซีลให้ใหม่ กันน้ำ เรียบร้อยครับ ใสมากๆครับ นี่นะครับ เจ้าของเดิมมีแค่ที่วางแก้วมาไม่ครบนะครับ เราก็เลยเบิกมาให้ใหม่ เป็นที่ใส่ของกับที่ใส่เหรียญ สามารถใส่เหรียญได้ตรงนี้ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วยังไงไปชมกันครับ อันนี้คือขั้นตอนการใส่นะครับ ง่ายๆเลย ก็แค่ใส่นี้ลงไปให้ลงล็อก เป็นกริปมันนะครับ แล้วก็ใส่ที่วางแก้วลงไป โอเค เรียบร้อยครับ สวยงาม สมบูรณ์แล้วครับ นี่นะครับ เป็นช่องหลังเก๊ะพักแขนนะครับ ตัวฝาปิดชำรุดน่าจะหายไปแล้วจากเจ้าของเก่า เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมซ่อมเก็บงานให้เบิกของใหม่มาใส่นะครับ เป็นยังไงติดตามชมกันครับ
อันนี้ก็คือเศษชิ้นส่วนจากอันเก่านะครับ แตกละเอียดไม่เหลือเลย เป็นผงเลย ก็เก่าตามอายุการใช้งานนะครับ รถ 20 ปี ตอนนี้ผมทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ติดตามกันดูตอนใส่ในรถนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่องเก็บที่พักแขน ทีนี้เปิดปิดได้สบายแล้วครับ อาจจะฝืดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าใหม่มากๆเลย มาต่อกันที่ภายในบ้างครับ เราได้ไปทำที่ร้านดังย่านพระราม2ครับ เก็บภายในรายละเอียดต่างๆเรียบร้อย ทางร้านมีรับประกันให้ 1 ปีนะครับ หากมีส่วนไหนที่ชำรุดหรืออะไรลูกค้าสามารถเข้าไปทำได้เลยครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตอนแรกก็ดูสวยงามดีครับ แต่พอแกะมาแล้วมีรอยถลอกก็เลยหุ้มใหม่ให้ครับ และนี่คือ checklist ทั้งหมดที่ทำไปกับเจ้า BMW E46 คันนี้นะครับ ไปชมกันต่อเลยครับ
เอาครับมาชมกันครับ สีภายนอกตอนนี้ให้ 100% เลยครับผมทำสีเดิมใหม่จากโรงงาน ทำถึงเนื้อเหล็ก ขัดถึงเนื้อเหล็กกันเลยครับผมมาชมกันครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกันชนแต่ง M-Tech 1 เปรียบเทียบกับ M Sport ในปัจจุบันนะครับผมเป็นตายกแท้ โลโก้ BM นี้เป็นของใหม่นะครับ กระจังหน้าก็เป็นสไตล์ M ครับ ไฟหน้าเป็นxenonแล้วนะครับ วงแหวนมี daylight ให้ด้วยครับ ส่วนไฟตัดหมอกอันนี้เป็นสีเหลืองตามสไตล์อเมริกาเลยครับ มากันที่ของแต่งอีกหนึ่งชิ้นครับที่ผมใส่เข้าไปให้ ไฟเลี้ยว อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งตาม เดี๋ยวผมจะแนบคลิปไปให้นะครับ ไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งครับ วิ่งเป็นเส้น LED สวยงามครับ ทั้งสองฝั่ง สมบูรณ์มากครับ สีดำสวยเลยครับ มาดูยางขอบกระจกกันครับ เนียนกริบแผงจิ้งหรีดนี่ก็เหมือนทำมาแล้วครับผม
Wow.
ขอบประตูเนียนกริบทุกอันครับ ยางขอบกระจกด้านหลัง ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ นี่ขอบประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนียนมากครับ เสาประตูที่เราเห็นกันนี้ครับ จะเป็นลายคาร์บอนจาก ac schnitzer เป็นของแต่งนะครับ ที่มันหลังคาก็จะมีครีบฉลามนี่ก็เป็นของแต่งตรงยุคเช่นกันครับผม แป้นเบรกไฟท้ายดวงที่ 3 ก็จะเป็นสัญลักษณ์ M นี่ก็เป็นของแต่งนะครับ ของแต่งอีกหนึ่งชิ้นคือสปอยเลอร์ M3 ครับ ที่เห็นอยู่จะเป็น ducktail นะครับ แล้วก็โลโก้ฝาท้ายใหม่เช่นกันครับ ไฟทับทิมเบิกใหม่ทั้งสองข้างครับ ของเก่าแตกลายงาไม่ไหวแล้ว ในส่วนของกันชนหลังจะมีสปอยเลอร์ท้ายอยู่นะครับผม คล้ายๆกับ diffuser ในปัจจุบันครับ มี pure carbon อยู่ตรงนี้ด้วย ท่อจะเป็นท่อแต่งของนอกนะครับ เสียงเพราะมาก ตอนเช้าๆนี่ลั่นเลยครับ โอเคครับมาพบกับล้อกันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็น BBS RS 723 ครับหรือว่า BMW Style 42 นะครับขอบ 17 รัดด้วยยาง Falken นะครับหน้า 215 45 17 ครับผม ตัวยางดอกยังเหลือเยอะมากใช้ได้อีกยาวเลยครับ ในส่วนของซุ้มหน้าผมก็ซื้อเปลี่ยนมาใหม่ให้เป็นเบิกใหม่เลยครับทั้งสองฝั่ง สมบูรณ์มาก พยายามเก็บให้เนียนที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ โอเคครับมาดูฝาถังน้ำมันกันบ้างครับของเก่ามักจะฉีกขาดนะครับผมได้ทำการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยแข็งแรงเปิดง่าย ของเก่ามันมักจะฉีกขาดตรงนี้ครับ ทำให้ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ฝาถังก็เดิมๆมีน้ำมันบอก E46 ตรงรุ่นครบครับ อันนี้เปลี่ยนที่จับมาใหม่นะครับมือจับอันใหม่เซ็นเซอร์อันเก่ามันเสียไปแล้ว อุปกรณ์ยังอยู่ครบ ครบสมบูรณ์ครับ ของจะรกนิดนึงนะครับอันนี้คือพวกอะไรที่เปลี่ยนมาครับ มีทำเครื่องเสียงมาใหม่ ช่องแบต สมบูรณ์ดีครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ตัวถังเดิมๆ แห้งๆเลยครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนโช้คหลังมาให้แล้ว1คู่นะครับเพื่อให้เปิดง่ายขึ้น โอเคครับต่อไปมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์มากครับ แห้งๆเลยครับอันนี้ผมทำความสะอาดคลีนมาให้นิดหน่อย ดูที่คานหน้านะครับรอยเดิมไม่มีชนเลยครับ คานหน้าสมบูรณ์เดิมมากครับ ยางขอบไฟยังมีอยู่นะครับสมบูรณ์ ทั้งสองฝั่งครับ อันนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับ มาดูกันต่อที่กระบอกของถังฉีดน้ำฝนนะครับอันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นอันใหม่ รวมทั้งมอเตอร์ด้วยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับเวลาไปหน้าฝน อันนี้ก็เป็นรอยเดิมเลยครับ สวยครบน็อตสวยๆเลยครับ เบ้าโช้คก็เดิมตัวถังยังอยู่ครับผม ทั้งสองฝั่งครับ เดิมไม่มีชนครับ สวยเลยครับผม ตะเข็บเนียนๆ มาดูกันที่ฝากระโปรงบ้างครับ ฝากระโปรงในส่วนของสติกเกอร์ก็ยังมีอยู่ครับ สภาพถือว่าดีมากสียังสวยครับ บางๆเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ มาดูกันที่ภายในนะครับ ภายในเราก็เป็นเบาะหนังเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าผมได้ทำการสปากับร้าน มีชื่อเสียงอยู่ร้านหนึ่งครับ เหลือประกัน1ปี ลูกค้าสามารถไปเก็บได้ครับ พวงมาลัยนี่ก็หุ้มมาใหม่นะครับ สมบูรณ์สวยเลยครับ มาดูกันที่สติกเกอร์ขอบประตูนะครับ อันนี้เป็นลมยางอยู่ครบครับผม สมบูรณ์ เดิมๆเลยครับ สันอะไรครบเดิมๆเลยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีชนกลาง มาดูส่วนของคนนั่งกันบ้างครับ หลังเบาะเชือกยังตึงสมบูรณ์ครับ หนังยังเดิมๆ ทำสีมาเพิ่มสวยเลยครับ สปา เบาะนี้สามารถเปิดได้นะครับ พับได้ น่าจะเป็นตัวนอกครับ ภายในนี่ก็แดมมาใหม่ทั้งคันเลยครับ เก็บเสียงเงียบกริบครับ สติกเกอร์ก็ครบเหมือนเดิมครับ ในส่วนของซับหลังครับ ลำโพง เป็นบอส ทั้งสองข้างครับผม พวงมาลัยนี่ก็หุ้มมาใหม่ครับ ถูกใจสายซิ่งแน่นอน มีจอ Android ตรงกลาง สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทชึ่งทีเดียวติดครับ ไม่มีไฟหน้าปัดโชว์นะครับผม ไม่มีไฟหน้าปัดโชว์นะครับ เข็มความร้อนปกติดีครับ จะต่ำลงมากว่าขีดกลางนิดนึงนะครับ ในส่วนของเช็คนะครับ เช็คได้ทุกอัน ไม่มีความผิดปกติอะไรครับ มาดูกระจกมองข้างกันบ้างครับผม กระจกมองข้างสามารถพับได้ปกตินะครับ สองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ เลื่อนลงครับ เลื่อนขึ้น ซ้าย ขวา ปกติดีครับ ทางด้านขวาก็เช่นกันครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นซ้ายขวาโอเคครับสมบูรณ์ เรามีติดจอ Android ไปให้ครับผมสามารถฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธระหว่างขับได้สบายเลยครับผม มาดูช่องเก็บของกันบ้างนะครับอันนี้สามารถเก็บเหรียญได้ เหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทแล้วแต่ใจลูกค้าชอบเลยครับแล้วก็วางแก้วได้ไม่ติดที่พักแขนเช่นกันครับ นี้เก๊ะนี้สามารถเปิดใช้งานได้ปกติครับ โดยบุเป็นกำมะหยี่มาให้นะครับ เก๊ะหลังอันนี้ส่วนใหญ่หลายคันมักจะแตกกันผมได้ทำการซ่อมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ จะฝืดๆนิดนึงนะครับ มาดูกระจกกันบ้างนะครับ เลื่อนลงเป็นออโต้ครับผม สมบูรณ์ดีครับเลื่อนขึ้นอาจจะต้องกดรอนิดนึง มาดูบานหลังกันบ้างครับ สมบูรณ์ดีครับผมฝั่งคนนั่งนะครับ บานสุดท้ายครับ ครับผมส่วนอันนี้ กระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับสามารถสังเกตได้จากจุดสีดำตรงนี้เวลารับแสงมาแล้วมันจะ ตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ ไฟใช้งานได้ปกติครับผม บังแดดก็ใช้งานไฟได้ปกติเลยครับ ฝั่งนี้ ก็ใช้งานได้ปกติครับสมบูรณ์ครับ โอเคครับมาดูไฟวงแหวนกันบ้างครับติดครบ4ดวงครับ ในส่วนของไฟxenonก็ติดครบเช่นกันครับ2ดวงมาดูไฟสูงกันบ้างครับไฟสูง ติดครบครับสปอตไลท์ครับสปอตไลท์ ตามสไตล์อเมริกาสวยงามมากครับ มาดูกันที่ไฟเลี้ยวบ้างครับ ไฟเลี้ยวซ้ายสมบูรณ์ วิ่งสวยงามมากครับ ด้านขวาก็สมบูรณ์ครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของการขับขี่กันบ้างนะครับ เข้าเกียร์ดี smooth มากครับ เราจะลองกันที่ความเร็วต่ำๆนะครับ เราจะรู้ว่าเกียร์มีปัญหาหรือไม่มีปัญหา เราจะดูกันที่ความเร็วต่ำเนี่ยครับ เวลาต่อเกียร์จะ smooth มาก ช่วงล่าง ยังดีมากครับ ไม่มีเสียงเลยครับ ต่อเกียร์ smooth มากๆครับ ไม่มีดึงกระโชกโฮกฮากเลยครับ ในส่วนของช่วงล่างก็ firm แน่นตามสไตล์ BM เลยครับ พวงมาลัยวงเลี้ยว คมกริบตามสไตล์ E46 เลยครับ ออกตัวไม่ได้อืดอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ 6 สูบ มันจะมีจังหวะและรอบของมันครับ เมื่อคุณใช้จนคล่องแล้วคุณจะติดใจอย่างแน่นอนครับสำหรับ BM 6 สูบเรียงครับ เบรกและช่วงล่างยังดีมากๆครับ ต่อเกียร์ smooth มากๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การขับขี่ของคันนี้ เดี๋ยวผมจะขับสาธิตให้ดูนะครับ ช่วงล่างอะไรสมบูรณ์มากครับ เสียงท่อก็เร้าใจตามสไตล์ BM ครับ
ก่อนจะไปชมกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคครับ เรียบร้อยกันแล้วนะครับ กับเจ้า BMW 323i e46 6 สูบเรียง ตายกแท้คันนี้ครับ กันชน M1 M-Tech ครับ วันนี้ผมขอเปิดเสนอที่ราคา 29,000 บาทเท่านั้นครับผม แล้วโทรมาที่เบอร์ 0875865975 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตามรถใหม่ได้เร็วๆนี้ครับ